เรื่องบ้านนี้มีผีเด็ก เจดเป็นช่างซ่อมทีวีที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมและหลังจากที่เขาแต่งงานกับซินเขาก็ได้ย้ายไปเช่าบ้านอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองโดยที่ชั้นล่างของบ้านเจดทำเป็นร้านซ่อมทีวีส่วนชั้นบนมี3ห้องห้องใหญ่เขาใช้เป็นห้องนอนและที่เหลือเป็นห้องพระและห้องเก็บของช่วงที่ย้ายไปอยู่ใหม่ๆซินกำลังตั้งท้องอยู่เจดไม่อยากให้ภรรยาเดินขึ้นขึ้นลงลงเขาเลยขนที่นอนลงมานอนที่ชั้นล่างในช่วงที่ท้องอยู่นั้นซินมักฝันเห็นเด็กผู้หญิงมายืนมองอยู่ที่ประตูห้องพอถามว่าเป็นใครมาจากไหนเด็กก็หัวเราะแล้วเดินหันหลังหนีไป ซินเลยคิดว่าคงเป็นเพราะเธออยากได้ลูกสาวเลยเก็บเอาไปฝันแต่มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ซินนอนดูทีวีในห้องจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงดังโครมซึ่งดังมาจากชั้นบน ซินคิดว่าเจดคงขึ้นไปค้นหาของเธอจึงนั่งดูทีวีต่อจนกระทั่ง3 ทุ่มเจดก็เดินเข้าห้องมาซินเลยถามว่าขึ้นไปหาอะไรมาเจดจึงตอบว่าไม่ได้ทำอะไรตกและก็ไม่ได้ขึ้นไปบนชั้น2เลยซินก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงมาจากชั้น2จริงๆซึ่งบ้านที่อาศัยอยู่กันนั้นเป็นทาวน์เฮาส์ห้องริมที่สำคัญบ้านหลังที่อยู่ติดกันยังว่างอยู่ด้วย จึงไม่ใช่เสียงของเพื่อนบ้านแน่ๆว่าแล้วเจดก็รีบขึ้นไปดูบนบ้านเพราะกลัวจะเป็นโจรมาขึ้นบ้าน เจดจึงค่อยๆเปิดดูในห้องพระก่อนก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ จากนั้นเขาก็เช็คในห้องเก็บของทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีแต่พอเปิดไปดูที่ห้องนอนเจดก็ถึงกับอึ้งเพราะบนพื้นห้องมีกระป๋องแป้งหล่นอยู่ผงแป้งกระจายเต็มไปหมดที่น่าประหลาดมีรอยเท้าของเด็กเหยียบย่ำอยู่จนทั่วห้องเจดพยายามมองหาว่ามีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าแล้วเขาก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะถัดจากปลายเตียงไปเป็นหน้าต่างห้องซึ่งด้านนอกเป็นระเบียงม่านของหน้าต่างค่อยๆเปิดออกเล็กน้อยโดยมีใบหน้าของเด็กผู้หญิงกำลังแอบมองมาทางเขาอยู่เจดจึงรีบวิ่งไปเปิดม่านดูแต่กลับไม่พบใครตรงนั้น หลังจากหายตกใจเขาจึงรีบหาผ้ามาเช็ดแป้งและรอยเท้าบนพื้นห้องแล้วเดินกลับลงไปหาซิน ซินเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เจดไม่อยากให้ภรรยากลัวตอนที่ท้องอยู่ เขาเลยตอบไปว่าไม่มีอะไร และหลังจากวันนั้น เจดก็ไม่กล้าขึ้นไปห้องนอนชั้นที่สองอีก จนกระทั่งซินคลอดลูก แล้วก็กลับมาพักอยู่บ้าน แม่ยายจึงอาสามาช่วยดูแลหลาน เพราะเจดเองก็ยุ่งกับการซ่อมทีวี เจดจึงต้องให้แม่ยายย้ายขึ้นไปนอนในห้องนอน เพราะจะได้พักผ่อนได้อย่างสบายกว่าอยู่ข้างล่าง แต่ที่ไหนได้แม่ยายย้ายไปอยู่ได้ไม่กี่วัน ก็บอกว่านอนไม่ค่อยหลับ เพราะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ตลอดเวลา บางคืนแกก็รู้สึกว่ามีใครมาดึงผ้าห่มออก พอตื่นขึ้นมา ผ้าห่มก็ไปกองอยู่ที่หน้าประตูห้อง แต่ที่แกเห็นจะๆก็คือ ระหว่างที่แกนอนหลับอยู่ ที่นอนก็กระเพื่อม พอแกตื่นก็ต้องตกใจแทบช็อก เพราะแกเห็นเด็กผู้หญิงมากระโดดอยู่ข้างๆ แม้ตอนนั้นจะปิดไฟ แต่แกก็พอมองเห็นลางๆ แกจึงรีบลุกขึ้น แล้วเดินไปเปิดไฟ คราวนี้แกก็เห็นชัดเลยว่ามีเด็กผู้หญิงถักเปีย วิ่งทะลุผนังหายไปต่อหน้าต่อตา แม้แกจะตกใจมาก แต่ก็ยังมีสติพอที่จะเดินไปห้องพระ และไหว้พระ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และตอนนั้นก็ดึกแล้ว แกเลยไม่กล้าโวยวาย หลังจากนั้นแกก็กลับไปนอนต่อ แต่ไม่ได้ปิดไฟ จนกระทั่งเช้า แกก็ลงมาชั้นล่าง และเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจดฟัง เจดทำหน้านิ่ง เพราะคิดว่าน่าจะเป็นผีเด็กคนเดียวกัน กับที่เคยทำแป้งหกทั่วห้อง เจดจึงขอร้องแม่ยายว่าอย่าเพิ่งบอกซิน เพราะเดี๋ยวเมียจะกลัว แม่ยายก็พยักหน้ารับปาก แล้วเดินเข้าไปดูหลาน จนผ่านไป3 เดือน แม่ยายก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ซินเองก็เริ่มแข็งแรงดีแล้ว เลยสามารถเลี้ยงลูกต่อได้ ส่วนเจดก็มาดูบ้างเป็นบางเวลา ช่วงที่แม่ยายไม่อยู่ ซินรู้สึกว่าลูกเลี้ยงยากมาก บางทีก็ร้องไห้ แผดเสียงเหมือนถูกมดกัด แต่พอหาดูจนทั่วก็ไม่เจออะไร มีอยู่วันหนึ่ง เธอเห็นรอยที่หัวไหล่ เหมือนลูกถูกหยิกเป็นจ้ำๆ ส่วนเจดเองก็เริ่มสังเกตว่าลูกมีท่าทีแปลกๆ มีอยู่คืนหนึ่งที่หลับกันอยู่ ลูกสาวก็ตื่นขึ้นมาเองกลางดึก แล้วก็หัวเราะดังมาก เหมือนเล่นกับใครอยู่ก็ไม่รู้ แขนขาชูขึ้น เหมือนมีใครกำลังหยอกล้อ เจดพยายามมองตามที่ลูกสาวมองไป ก็ไม่เจออะไร เจดก็เริ่มกังวล และนึกถึงคำที่แม่ยายเคยบอกว่า บ้านนี้มีผีเด็ก ไม่นานซินก็ตื่นตาม และจับลูกป้อนนม เจดลุกขึ้น แล้วเดินออกไปเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำเสร็จ เขาก็เปิดประตูกลับออกมา ก็ต้องตกใจ เพราะเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลอยขึ้นบันไดไป ตอนนั้นมั่นใจแล้วว่าที่ลูกตื่นขึ้นมาเล่นตอนดึกๆเพราะผีเด็กแน่ๆเจดเดินขึ้นบันไดตามไปแล้วเปิดห้องพระหยิบขวดน้ำมนต์แล้วเดินพรมไปทั่วจากนั้นก็เดินลงมาพรมในห้องที่ลูกนอนจนผ่านไปหลายวันก็เกิดเรื่องขึ้นอีกตอนนั้นเจดออกมาคุยกับลูกค้าที่หน้าบ้านส่วนซินวางลูกสาวไว้ในเปลแล้วไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเธอกลับเข้าไปในห้องก็ไม่เจอลูกแล้วซินเลยตะโกนเรียกเจดดังมากเจดรีบขอตัวลูกค้าและวิ่งเข้าไปในบ้านช่วยกันตามหาลูกสักพักพวกเขาก็ได้ยินเสียงลูกร้องไห้อยู่บนห้องนอนชั้นสองเจดจึงวิ่งขึ้นไปดูพบว่าลูกสาวนอนร้องไห้อยู่กลางเตียงเลยรีบอุ้มลูกแล้ววิ่งลงมาที่ชั้นล่างตอนนั้นเจดรู้สึกว่าไม่สามารถทนอยู่ได้แล้วเขาเลยพาลูกและเมียไปวัดแล้วปรึกษาหลวงพ่อที่วัดท่านบอกว่าให้เขาทำบุญบ้านหรือไม่ก็ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นพอกลับจากวัดเจดก็ให้ลูกกับเมียไปนอนบ้านญาติก่อนส่วนตัวเองก็ติดต่อบ้านเช่าและได้ย้ายออกไปจากบ้านหลังนั้นเพราะเจดคิดว่าย้ายบ้านเลยดีกว่าเพราะถึงทำบุญแล้วอยู่ต่อก็ยังระแวงเปล่าๆส่วนผีเด็กนั้นก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนและมาได้ยังไง หรืออาจจะตายในบ้านหลังนั้นก็ได้แต่ที่สำคัญเจดไม่อยากรับรู้เรื่องพวกนี้อีกแล้วจึงตัดสินใจย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา